สวัสดีครับข่าวออนไลน์วันนี้เป็นเรื่องกระแสข่าวเกี่ยวกับความขัดแย้งระหว่างชายหญิงคู่หนึ่งนะครับที่เคยเป็นอดีตคนรู้ใจกันนะครับ ผู้หญิงตัวอักษรย่อว่าพอผู้ชายตัวอักษรย่อว่าบอ เริ่มเรื่องเนี่ย บอเนี่ยส่งนำแชทที่ได้คุยกับ พอนะครับ เอ่อมาโพสต์ใน ไทม์ไลน์ของ Facebook ส่วนตัวนะครับเอ่ออ้างอิงว่า ระหว่างที่คบหากันเนี่ยฝ่ายหญิงเนี่ยได้ขอให้ออกค่าใช้จ่ายต่างๆเป็นจำนวนมากนะครับโดยเฉพาะค่าซักผ้า สองพันห้าร้อย บาท ค่าไฟ หนึ่งพัน บาท ค่าไฟ หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่าน้ำ หนึ่งพัน บาท แล้วก็มีค่าอื่นๆอีกหลายอย่างนะครับ ซึ่งฝ่ายชายเนี่ยก็ได้โอนให้เป็นประจำนะครับ เอ่อบางครั้งเนี่ยฝ่ายชายมีท่าทีที่ว่าจะไม่โอนเงินก็จะโดนฝ่ายหญิง ต่อว่าด้วยถ้อยคำ เชิงเหน็บแนมว่า เบื่อมาก ขี้เกียจจะจน เอ่อหรือว่า บางครั้งทำอะไรไม่ถูกใจเนี่ยก็จะมีข้อความที่ว่า เอ่อ ขออนุญาตร้ายนะคะ ประมาณนี้ครับแล้วก็มีสติกเกอร์รูปหมา แบบนี้ฮะเดี๋ยวขึ้นให้ดู เป็นรูปหมา แล้วก็ปรากฏข้อความ ประกอบอะครับ ชาวเน็ตก็เลยมองว่า เอ๊ะฝ่ายฝ่ายหญิงเนี่ยทำไมทำแบบนี้นะครับ ล่าสุดฝ่ายหญิงก็ได้แต่งงานนะครับแต่ว่า ฝ่ายชายเนี่ยก็มองว่า เอาเงินไปขนาดนี้แล้วหนีไปแต่งงานได้ยังไงนะครับแต่ว่าต้องรอฟังทางฝ่ายหญิงนะครับซึ่งก็มีกระแสข่าวมาว่าฝ่ายหญิงเนี่ย ไม่ได้เป็นอะไรกับทางฝ่ายชายแล้วก็ฝ่ายชายมาตามตื้อ พยายามโอนเงินให้ตลอดโดยที่ตัวเองไม่ได้ ต้องการนะครับ ตนเองก็เลยจำเป็นจะต้อง ด่าหรือว่าฝ่ายชายนะครับเพื่อให้แบบ ฝ่ายชายเนี่ยเลิกโอนเงิน ทั้งนี้นะครับเราจะรายงานความคืบหน้า ข่าวค่าซักผ้า สองพันห้าร้อย ต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ